เหมียวลินอยู่บ้านตากับยายค่ะ เหมียวลินมาเที่ยวบ้านตากับยาย ตรงนี้คือต้นอะไรนะ ดูสิเหมียวลิน หืม ต้นอะไรลูก นี่ต้นมะพร้าว อันนี้เรียกว่าต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว อันนี้เรียกว่าต้นอะไรคะ อันนี้เรียกว่าต้นหวาย มีหนามนะคะ ต้องระวังนะเนี่ย หนามแหลมมากเลยเนี่ย หนามหวายแหลมมากเลย อันนี้เราก็จะเอา เอาเนี่ย เอาตรงนี้นะคะ ไปทำกับข้าวเนาะ อืม เรียกว่าหน่อหวาย เนี่ยนะคะ
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวเนี่ย ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว โอเค ระวังหนาม
ไปหา
อันนี้เรียกว่าต้นสะเดานะคะ ว่าต้นสะเดา สะเดาขมๆเนาะ เอาไว้กินกับลาบนะคะ อร่อยมากเนาะ เดี๋ยวหน้าหนาวนะคะ ต้นสะเดาก็จะออกดอก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นมาเลย ยังไม่เห็นมาเลย ยังไม่เห็นมีเลยนะคะ อ่า มีต้นอะไรอีกนะ บ้านตามีต้นอะไรอีก อ่า อันนี้ก็คือต้นข่านะคะ นี่คือข่าเนาะ ต้นข่านี่คือหน่อ เนี่ยค่ะ ถ้าแบบแดงๆแบบนี้ มันจะแสดงว่าอ่อนอยู่นะคะ ก็คือเอาไปทำกับข้าวได้นะคะ ทำกับข้าว ใส่ต้มยำนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือต้น สะเดา อันนี้ก็คือต้น มะขามนะคะ ต้นมะขามเนาะ เราจะรู้ได้ยังไง อะไรเป็นต้นมะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวาน ก็คือตอนที่ออกฝักนะคะ ออก ออกฝัก ออกเป็นลูกมะขามก่อน นะคะ อ่า อันนั้นก็คือต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วย พอดีใกล้โรงสีนะคะ ก็จะเป็น พวก เอ่อ ก็จะมีเศษ ก็จะมีเศษฟางข้าวติดนะคะ อันนี้ต้นมะละกอมีลูกด้วย ต้นมะละกอนะคะ ไม่สวยนะคะ หน้านี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนั้นนะคะ ก็คือต้นกล้วยเนาะ กำลังออกลูกนะคะ ต้นกล้วยกำลังออกลูก โอเค บ้านตามีอะไรอีก